โอ้ยก็คือว่านั่นล่ะคุมื้อนี้โรคไฟไข้เจ็บมันก็หลาย
อืม อืม อืม
ปลูกกินแน่ก็ดีคือกันล่ะปลอดสารพิษมอง
โอ
หน่วย้บักใหญ่ๆทำบักสูงนี่เหลือง้เหลือง
โอ ติ บ่
เออ
อันนี้พันธุ์ออกมาติแม่นี่แม่
อันใดล่ะ
อันนี้เฮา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 ปลูกเอง
โอ้ยลกออกมาจากหันนั่นยายปลูกบักตัวมันโค้มยายก็เลยลกออกมาหมองไม่
เตี้ย บ่ โอ้ยติ
ยายก็เอาแบบนี้แหละซ้ำมันบ่ลงหัวมันทีกันหลาย
อืม บ่เอาจังซี่ล่ะตินี่
เออ
อันนี้เพิ่นว่าหอมหอมแบง
หอมแดง
โอ้ยฮ้อนขนาดเด้ครับพี่น้องนี่
เออ
เอออันนี้สวัสดีเด้อครับ อันนี้คือภาพผมพามาเบิ่งคุณยายโอ้คนขยันคักอีหลีเออคุณแม่เออสวัสดีพี่น้องเฮาเนี่ยนี่เออ
จ้าสวัสดีจ้า
อันพี่อันคุณแม่อยู่บ้านหยังก็คือเฮาบ้านเฮา
บ้านพระลานจ้า
บ้านพระด้านตำบลหยังคุณแม่
ตำบลโคกสำแล
ตำบลโคกชำแระอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับแม่เนาะ
อำเภอทุ่งศรี
เออ
<laughs>
อุ้ยปลูกหลายแนวอยู่เนาะแม่เนาะปลูกหลายแนวหลายอย่าง
ปลูก ปลูกหลายอย่างปลูก
อืม
ปลูกใส่ในครัวเรือน
เออ
อีหยังเฮาใส่เฮาก็ปลูกบ่ต้องไปซื้อเพิ่น
เออ ครับอืมแต่ว่าคันมันหลายอีหลีคันมันเหลือเฮาก็ปันพี่ปันน้องเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
เออปันพี่ปันน้องคันสิว่าขายก็บ่แม่นดอกให้หลายโพด
เออ <laughs>
<laughs> คันแม่นขายคือจังท้องตลาดเขาเอิ้นว่าขายเนาะแม่เนาะเออ
เออ
ถึงว่าเฮาเอาไปให้เพิ่นอยู่ก็จริงแต่ว่าสิบบาทก็ซ้ำยี่สิบบาทพุ่นเด้
เออสิบบาทก็ห่วย
เออซ้ำขอกันกิน อันที่เพิ่นเอาให้ก็เพราะว่าให้ค่าปุ๋ยค่านี่ค่าเหี้ยค่าแห้งค่าหมากค่าผู้ผู้เฒ่าไปซั่นล่ะครับพี่
เออ
แม่ก็บ่ได้เรียกร้อง
เฮาก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟนั่นล่ะ
ครับครับอืม
เพราะว่าเฮาบ่แม่นตักน้ำหนองหดคือสมัยตะกี้
อันนี้คือน้ำใจ เออ ประเพณีอันนี้เรียกว่าวัฒนธรรมอันนี้หาเบิ่งยากเด้อีแม่ คนคนสมัยมื้อนี้อยากอยากลืมเนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่น
ตะกี้ขอตะกี้คันว่ามีหลายก็แบ่งกันกินอีหลีได้แบ่งคักๆแน่ๆเด้ครับเออบ่แม่นแบ่งปันเงินอืม
แบ่งคักๆแล้วตะกี้เนี่ยบ่ได้ลงทุนน้ำก็ตักน้ำหนองหด
เออ ครับ
คุมื้อนี่ไสล่ะหดปั๊บก็เปิดสวิตช์ไฟปั๊บ
เออ อืมบ่ได้มาฟรีเด้
บ่แล้ว
ไฟนั่นน่ะ <laughs> คันบ่จ่ายเขาบ่สองเดือนบางแหน่คันเขาบ่ปลดหม้อเจ้าออกเนาะแม่เนาะ
โอ้ย เรียบร้อย
<laughs>
<laughs>
ตะกี้กันว่ามีหลายอีหลีกันว่าสมมุติว่าเฮาไปสอนไปหยังนี่เนาะแม่เนาะ
เออ
ไปสอนก็บ่เอาหมดเด้เนาะ
บ่แล้ว
เอาแต่พ่อกินพ่อเข้าบ้านเข้าบ้านปั๊บเลยเดี๋ยวพ่อได้กิน
บ่ได้ซื้อได้ขายอันเออพ่อ
เออ อืม
เกียงแล้วเว้ยซ้ำนี่ก็เมื่อ
อืม ครับ
กูเมื่อนี่เว้ยมีเท่าไรเอาเบิดแล้ว
อืม เอาให้หมดให้เสียงเอาให้คลิปให้หายเพิ่นว่า
เออ
เออ
เดี๋ยวสิขุดเอาหอทาง
อันบัดบัดนี้อันซุ่มซุ่ม บัดนี้ซุ่มอันดีๆเจ้าของบ่ได้กินจ้อย แม่นบ่แม่ขายให้หมด
บ่แล้ว
<laughs> ย่านบ่ได้หลายเนาะแม่เนาะ โอ้
ขายเบิดแหละมาหากินไม่ว่าตัว
ย เออ โอ้งามอยู่เด้ครับพี่น้องพุ่นน่ะของอีแม่ พุ่นผักหอม มีผักหอมมีหมากทั่ว <coughs> บักเขียเขี้ยบักเขียเรียนก็มีตัวอีแม่พุ่นล่ะ โอ้ยพุ่นล่ะครับ โอ้ พุ่นล่ะ
ยาถุ่มกัน
จนว่าล่มจนว่านี่น่ะอันนี้เพิ่นว่าบักเขียสมเนาะนี่เนาะ
แม่น
เขียสมมะมะเขือเทศนั่นแหละครับ มะเขือเทศภาษาไทยภาษานั่นเฮาครับ ภาษากลาง
ว่าบ่เสียถุ่ม
อืม อันบักทั่วได้พ่นยาพ่นหยังบ่มีหยังคือธรรมชาติเลย บักทั่วหยังแม่เพิ่นเอิ้นเนี่ย ทั่วปี จำพ่อ ตำแซ่บแต่นายเด้นี่เนาะโอ้ นี่ก็เบิ่งแต่หน่วยก็ฮู้จักดอกครับว่านี่เบิ่งแมงโลดพุ่น พุ่นครับ กินปลอดภัยไร้กังวลเนาะแม่เนาะ
เบิ่งแต่มันเป็นบ่งบ่
เออเออคันเป็นบ้งแล้วกินโลดครับพี่น้องนี่ อืม คันแมงกินได้คนก็ต้องกินได้ครับมันก็ย่านตายคือกัน อืม
เอายา
ส่วนครับ บักพริกบ้านแต่บ้านซุ่มซุ่มซุ่มใหญ่แล้วอีแม่บ่ได้ปลูกบ่แม่โอ้บ่ได้อยู่สวนอื่นบ่มีบ่ เออโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนผักหอมปลูกได้ จักมื้อละแม่หมอไอ้หอมไอ้มันได้ต้นซ้ำเนี่ย
ประมาณเดือนละละ
เออเดือนละเนาะ เดือนแล้ว ถ้าถ้าถ้าแม่นเฮ็ดขายอีหลีพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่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 เหลือซ้ำนี่เด้ครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้กินอีหลีอีหลอนี่ครับ เฮ็ดไว้กินแต่ว่าประหยัด ในครัวเรือนไปหลายเนาะอีแม่เนาะ ถ้าซื้อเพิ่นซุมื้อนี่ก็บ่แม่นของข่อยเด้ครับ เออ เงินร้อยหนึ่งไปร้านค้าคันครัวใหญ่ในจังหน่อยบ่พอกินเด้บ้านนอกบ้านขนาดบ้านนอกเขาดีเนาะแม่เนาะ อืมจักสิซื้อหยังแล้วบัดแท้ๆมีลูกมีหลานไปโรงเรียนซะแล้ว ตกไก่ละข่อย
โรงเรียนซื้อกับเขาโรงเรียนแล้วก็ให้ไปซื้อกินอยู่โรงเรียนอีก
อืม เออ
กลับมามันก็เอาอีก
เออคันบ่ให้ก็ย่านหลานบ่ได้กิน
หน่วยย่านไปหลานไปแน่มึงหน้าปากหมู่ตัว
เออย่านหลานเป็นได้ไหมเออ เด็กน้อยคู่มื้อนี่สมัยเงินสมัยค่ำนะแม่เนาะ ตะกี้ว่าซั่นไผตะกองเขาซั่นแล้วลงทง
อันผู้เพิ่นมักง่ายเพิ่นก็โอ๊ย ปลูกให้มันง่ายแค่หยังล่ะปลูกจักยาฉีดจักอีหยัง
เออ เออ
ซื้อกินสิบบาทก็แล้วเขาว่า
เพิ่นมักง่าย
เออ
ซื้อกินก็สิบ่แม่นซื้อนำหมู่เฮาปลูกนี่บ่เนาะ
เออซื้อนี่แหละ
อืม
ซื้อน้ำหมูเฮาปลูกก็มีซื้อน้ำผู้เขาเจ้าอ่ะ
<laughs> เพิ่นบ่ได้เสกมาคือพระฤาษีเด่นบ่
อ๋อ
<laughs> เออเนาะ อีแม่น
แต่เว้าเว้าทั้งเว้าคันสิปลูกขายอีหลีมันก็
เออ อืม
ยากอยู่นั่นแหละ
ครับ
ใช้สิค่ายาค่าปุ๋ยอีหยัง
อืม แต่เฮาเฮ็ดส่ำนี้เฮ็ดพอได้กิน
เออเฮ็ดพอได้กิน
เออเฮ็ดพอได้กินกะว่า มันก็เป็นความสุขเนาะแม่เนาะที่เฮาได้เฮ็ดแม่นบ่ครับแม่
ไปไปเฮ็ดหยังล่ะเฒ่าปานนี้
เออ แล้วบัดนี้เฮาก็มีความสุขที่ได้เฮ็ดแบบนี้
เออ
เออถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เวียกอืม
เคยมา เคยมาแต่พ่อแต่แม่
เอออืมคันอยู่ซื่อๆก็อยู่บ่เป็นบัดนี้
อยู่บ่เป็นพ่อยายเคยเฮ็ด
เอา เออแม่นเอาโซ่ล่ามไว้ก็สิขาดได้โซ่แม่นบ่แม่ <laughs> เออเอาอีแม่บอกลูกบอกหลานแหน่ฝากเอ่ออีหยังลูกหลานจักคำแหน่เออ
โอ้ยก็
อืม
คือว่านั่นล่ะคุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็หลาย
อืม อืม
ปลูกกินแน่ก็ดีคือกันล่ะปลอดสารพิษ
ครับอืมอ่า ให้อยู่ดีมีแรงอวยพรให้ลูกให้หลานเบิ่งดู
<laughs> จ้า
อ่าอยู่ดีมีแรงเด
อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน
้อบัดนี้ขอบคุณหลายๆ เออขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับโอ้ครับชื่นชมครับคุณยาย
จ้า <laughs>